หรือว่านี่คือสัญญาณว่าไทยกำลังจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้แล้ว หลังทางการไทยค่ะมีคำสั่งเด็ดขาด สั่งตัดไฟและน้ำมันไปยังชายแดนเมียนมา ส่วนกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธพญาตองซูค่ะ ก็ได้ออกประกาศสั่งไล่คนจีนทั้งหมดออกจากพื้นที่ เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วหลังจากนี้เหลืออะไรบ้างที่ไทยเราต้องทำเพื่อปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ วันนี้ News Digest จะมาไล่เรียงให้ฟังกันค่ะ หลังจากที่รัฐบาลไทยนะคะออกมาตรการระงับการส่งไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และน้ำมันไปในฝั่งเมียนมาเพื่อตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข้อกล่าวหาว่ากลุ่มอาชญากรรมออนไลน์ในเขตเมียวดีประเทศเมียนมาเนี่ยดำเนินการได้เพราะว่ามีไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปจากฝั่งไทย จนกระทั่งทางการจีนค่ะกดดันไทยให้ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากที่คนจีนจำนวนมาก โดยเฉพาะที่มีคนดังเนี่ยมาตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ด้วย และหลังจากที่ตัดไฟไปเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้พื้นที่ 5 แห่งตามแนวชายแดนไทยและเมียนมา รวมไปถึงเมืองชเวโกโก อำเภอเมียวดี ซึ่งทราบกันดีนะคะว่าเป็นฐานที่ตั้งของสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทา ทำให้ประชาชนค่ะได้รับผลกระทบแทนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ ประชาชนเนี่ยต้องไปยืนต่อแถวซื้อเชื้อเพลิงที่ปั๊มน้ำมัน ทำให้ปั๊มน้ำมันราวครึ่งหนึ่งจากทั้งหมดกว่า 30 แห่งในเมียวดี ปิดให้บริการ ส่วนที่เปิดให้บริการเนี่ยก็จำหน่ายน้ำมันในปริมาณจำกัด แล้วก็ทำให้ในวันนี้นะคะ 10 กุมภาพันธ์ค่ะ นับเป็น 5 วันแล้วนะคะ หลังจากที่ทางการไทยเนี่ยสั่งตัดไฟ ราคาน้ำมันฝั่งจังหวัดเมียวดีเมียนมาเนี่ย ดีเซลค่ะ พุ่งไปถึงลิตรละ 63 บาทเลยทีเดียว ส่วนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทุกตึกที่เป็นฐานปฏิบัติการเนี่ยก็จะมีเครื่องปั่นไฟสำรองเอาไว้อยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นค่ะชเวโกโกที่เคยสว่างไสวในตอนกลางคืนเนี่ยก็ลดการใช้ไฟลงเหลือ 40% ทางการไทยเนี่ยก็เลยยังคงดำเนินการตัดไฟต่อเนื่องในพื้นที่บ้านแม่กุใหม่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ไปยัง KK Park จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาค่ะ และหลังจากที่ตัดไฟได้ไม่นานนะคะ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงหรือว่า BGF ก็ได้ปล่อยตัวเหยื่อการค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 61 คนกลับมายังฝั่งไทยค่ะ แต่ทางฝั่งเมียวดีนะคะ ก็มีม็อบออกมาประท้วงว่าทางการไทยเนี่ยที่ระงับการส่งกระแสไฟฟ้าไปยังฝั่งเมียวดี รวมทั้งห้ามส่งน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังเมียนมาเนี่ยทำให้ชาวเมียวดีค่ะได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก โดยเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่ที่ได้รับความเดือดร้อนมากที่สุด สำนักข่าว KIC นะคะรายงานว่าโรงพยาบาลหลักและโรงงานบรรจุถังออกซิเจนแห่งหนึ่งในเมียวดีซึ่งมีชื่อเสียงถูกปิดลงด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าม็อบดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถที่จะกดดันทางฝั่งไทยของเราได้เพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีเป้าหมายทำไปเพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากให้กับคนไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความเคลื่อนไหวจากทางกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือว่า DKBA ได้ออกแถลงการเมื่อวานนี้สั่งให้คนจีนที่ลักลอบเข้าไปในพื้นที่ชายแดนด่านเจดีย์3องค์แบบผิดกฎหมายยุติดำเนินกิจกรรมผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านอาหารคาสิโนรวมไปถึงสถานบริการเกมต่างๆแล้วก็ออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดขีดเส้นตายไม่เกินวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดวันนี้ทางการไทยค่ะตำรวจภูธรภาค 2 ร่วมกับกสทช.เปิดยุทธการอรัญ 68 Seal Border สกัดกั้นขบวนการ call center ปอย 8 หลอกลวงคนไทยซึ่งเบื้องต้นนะคะกสทช.เนี่ยก็สั่งทบทวนการติดตั้งเสาสัญญาณชายแดนพร้อมสั่งรื้อแผงกระจายสัญญาณตัดวงจรแก๊ง call center แล้ว ทางด้านของนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.นะคะก็บอกว่าทางด้านของกสทช.เนี่ยจะมีการไปตรวจสอบและก็วางข้อกำหนดใหม่ในเรื่องของการติดตั้งเสาสัญญาณที่มีการอยู่ใกล้ชิดชายแดนมากจนเกินไปโดยจะกำหนดความสูงและก็ความแรงการส่งสัญญาณจุดใดที่ยังหันแผงสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านทางบริษัทจะต้องมาชี้แจงถึงสาเหตุการหันหากเหตุผลไม่เพียงพอทางกสทช.เนี่ยก็จะสั่งตัดสัญญาณซึ่งคาดว่าจะสั่งตัดทั้งหมดในพื้นที่ใกล้เขตชายแดนในระยะ 50-100 เมตรและหากบริษัทเอกชนไม่ปฏิบัติตามจะต้องร่วมรับผิดชอบค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าแนวทางการปฏิบัติการสกัดกั้นและก็ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูเหมือนจะเป็นไปในทางที่ดีแต่ว่าทางด้านของคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะก็ออกมาตั้งข้อสังเกตและก็จี้ไปทางรัฐบาลไทยนะคะว่าการจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะต้องทำมากกว่านี้จะต้องดำเนินคดีหม่องชิตูในฐานะหัวหน้าของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็เป็นผู้ที่กุมความลับเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยที่ไปเอี่ยวส่วยซึ่งเรื่องนี้จะต้องมาจับตากันต่อไปว่าท่าทีของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรแล้วจะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้อย่างไรบ้างต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะ